เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นซี่ Yamaha Belle R นะครับ อันนี้เป็นดุมล้อหน้านะครับ ดุมของเขาจะแปลกกว่ารุ่นอื่นนะครับ จะเป็นรูแบบนี้เลย วันนี้แล้วก็ได้ล้อ ล้อหน้าเราใช้ขอบหนึ่งสองศูนย์นะครับ หนึ่งสองศูนย์ ซี่จะเป็นเบอร์ ล้อหน้าจะใช้เบอร์หนึ่งแปดสี่นะครับ อันนี้หนึ่งแปดสี่ ไปลุยกันเลยครับ ตัดซี่ออกมาเลยนะครับ ตอนถอดออกมาอย่าให้หลงนะครับ พยายามดูดีๆ นี่แบบนี้ นี่ หัวนิปเปิลก็แยกออกมาเลย กำขึ้นมาแบบนี้ อย่าเพิ่งให้มันหลงกันนะครับ แล้วก็แยกออกมาเลย จะมีหัว งอมากกับงอน้อย นี่ อันนี้งอมาก งอมาก แยกไว้สอง สาม สี่ งอน้อยกับงอมากไว้คนละฝั่งนะครับ อันนี้งอมาก อันนี้งอน้อย สังเกตนะครับ มันจะงอต่างกัน นี่ หยิบขึ้นมาแบบนี้งอน้อย คว่ำเข้าไปเลยครับ งอมากหงายขึ้นสอดเข้ามา แบบนี้นะครับ ก็ใช้หมุดนี้นะครับ เสียบไว้ก่อน นี่ ก็ทำไปแบบนี้ แบบนี้ให้หมด งอน้อย คว่ำลง งอมากหงายขึ้น นี่เราก็ใส่หมุดเข้าไป เอาออกก่อน งอน้อย เสียบลง งอมากหงายขึ้น ด้านล่างเสร็จแล้วต่อไปก็ทำด้านบนนะครับ งอน้อยนะครับ งอน้อย เกี่ยวขึ้นมา งอมากคว่ำลง แล้วก็ใส่หมุด ปักลงไป งอน้อยเกี่ยวขึ้นมา งอล่างคว่ำลง ก็ใส่หมุดเข้าไป ใส่หมุดเข้าไป โอเค ครบแล้วครับ ไปก็ เป็นลอซี่มาวางเลย หาชุบลมนะครับชุบลมอยู่ตรงไหน หันชุบลมมาหาตัวเอง นี่ครับชุบลม หยิบขึ้นมาเลยถอดเส้นนะครับ นี่ เริ่มจากตัวหงายนะครับนับเลยนับตัวหงายตัวที่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เสร็จแล้วเราสองตัวนี้นะครับมาไขว้กันแบบนี้ ที่เหลือก็ออกไปเลย ที่เหลือเอาออกไปก่อน เอาแค่หนึ่งกระบอกมา ก็มาใส่รูแรกนะครับ นี่มันจะหงายรับอยู่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าเอามา ไขว้กัน แล้วก็ใส่รูเว้นรู ตัวนี้จะเป็นรูเว้นรูช่องเว้นช่องอ่าเสร็จแล้วหนึ่งข้างเสร็จแล้วครับต่อไปก็ขันเกลียวของทุกล้อให้เหลือประมาณสามเกลียวสี่เกลียวนะครับขันเข้าไปให้เท่ากันครับ ทุกล้อให้เหลือประมาณสาม เข้าไปเลย